กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้กับช่วงประตูสู่อาชีพ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปชมเกษตรกรคนเก่งที่เขาสร้างรายได้และสร้างอาชีพ พร้อมกับมีเคล็ดลับดีๆ ไอเดียเด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วย จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยครับ
กรมการข้าวมีภารกิจเกี่ยวกับข้าว โดยครอบคลุมถึงการปรับปรุง พัฒนาการปลูกข้าว การแปรรูป การผลิตเมล็ดพันธุ์ การตรวจสอบและรับรองมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริม สนับสนุน ชีวิตชาวนา นอกจากนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดจะมีภารกิจบทบาทหน้าที่ยังไง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดก่อตั้งเมื่อปี 2527 แต่เดิมชื่อศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 11 สังกัดกองขยายพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ เมื่อปี 2549 รัฐบาลได้ก่อตั้งกรมการข้าวขึ้นมา ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 11 ก็เลยโอนมาที่กรมการข้าว แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด ภารกิจหลักของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดก็จะมีผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ดี โดยมีเป้าหมายผลิตปีละ 3,500 ถึง 4,000 ตัน ข้าวที่ปลูกก็จะมีข้าวขาวดอกมะลิ 105 ข้าวเหนียวกข6 แล้วก็ข้าวพันธุ์กข61 ค่ะ
กระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการวางแผนนะคะ การสำรวจความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวของเกษตรกร รวมไปถึงปริมาณเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เกษตรกรมีความต้องการ โดยอาศัยนะคะข้อมูลพื้นฐานจากชนิดพันธุ์ที่เกษตรกรต้องการนะคะ โดยอาศัยข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของสภาพแปลงขยายพันธุ์นะคะ เหมาะกับพันธุ์ข้าวชนิดไหน ขั้นตอนที่2นะคะก็คือวางแผนการปฏิบัติงานนะคะ โดยเราจะกำหนดนะคะช่วงการปฏิบัติงานที่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกนะคะ การจัดซื้อคืนเมล็ดพันธุ์นะคะ การปรับปรุงสภาพนะคะ ภายในโรงงานนะคะ การวางแผนการจำหน่ายนะคะ การควบคุมคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ค่ะ ตั้งแต่แปลงนานะคะ มาจนถึงการจัดซื้อคืนเข้ามาภายในศูนย์ค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่การที่เจ้าหน้าที่นะคะออกไปส่งเสริมควบคุมแปลงขยายพันธุ์นะคะ ให้ความรู้ในส่วนของการกำจัดพันธุ์ปนนะคะ การแก้ไขผลผลิตให้สูงขึ้นในสภาพแปลงนาค่ะ การตรวจโรคแมลงนะคะ การเพิ่มผลผลิต รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวนะคะ การรักษาเมล็ดพันธุ์นะคะให้ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ หลังจากที่ จัดซื้อคืนเมล็ดพันธุ์นะคะ เข้ามาในศูนย์เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ โดยเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะมีการสุ่มตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเข้าสู่เครื่องคัดทำความสะอาดเบื้องต้น Pre-cleaner นะคะ รวมไปถึงผ่านตะแกรงและแรงลมค่ะ จะได้เมล็ดพันธุ์ที่สะอาดนะคะ พร้อมทั้งบรรจุถุงกระสอบละ 25 กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือการเก็บรักษานะคะ แล้วก็การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะคะ โดยผ่านระบบคลังเมล็ดพันธุ์นะคะ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็คือการถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีนะคะ ให้เกษตรกรภายใต้โครงการต่างๆนะคะ เช่น ศูนย์ข้าวชุมชน แปลงใหญ่ รวมไปถึงเกษตรกรทั่วไปนะคะ ได้รับทราบนะคะในการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี โดยเราจะมีรถ mobile unit นะคะ ในการที่จะออกหน่วยเคลื่อนที่ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับภารกิจของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดหลักๆ ก็จะผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะทำงานในส่วนของสนับสนุนโครงการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งที่รับผิดชอบอยู่ก็จะมีหลายโครงการด้วยกันค่ะ เช่น โครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน โครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าข้าวค่ะแล้วก็โครงการผลิตเกษตรกรรมยั่งยืน ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นองค์กรชั้นนำในการผลิตกระจายเมล็ดพันธุ์ดี และให้บริการเป็นเลิศ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานเพื่อให้เกษตรกรมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนค่ะ
และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นภารกิจของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดที่ได้เข้ามาส่งเสริม โดยครอบคลุมถึงการปรับปรุงพัฒนาการปลูกข้าว ให้มีผลผลิตต่อพื้นที่และคุณภาพสูงขึ้น การพัฒนาพันธุ์ การอนุรักษ์และคุ้มครองพันธุ์ การผลิตเมล็ดพันธุ์ การตรวจสอบ และรับรองมาตรฐาน การส่งเสริม สนับสนุน เผยแพร่องค์ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพ อีกทั้งเพื่อเพิ่มมูลค่าข้าว รวมทั้งการตลาดและการส่งเสริมวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับข้าว
โอ้โห ขอปรบมือให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกคนเลยนะครับ ที่สร้างรายได้และสร้างอาชีพสู่ความมั่นคง ในช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมายมาฝากทุกคนในช่วงนี้พักสักครู่ครับ